สับตรูเบะติดกำ
คือทางนะโยมมันตุ้มลือทาง
ก็ได้ที่
มันราวเดียวแม่บนทางก็ได้เด้
จับแรงปานนั้น จับแรงปานนั้น
เป็นจักรยานไปสามรอบเลยโอ้
มันหยุดทำไมมันตรงกับมันนั่ง
ก็นั่นแหละว่าตรงกับคือ
สูบไปนานแล้วสูบจนหมดแล้วนี่ผมเก็บ
เดี๋ยวขอกุญแจด้วยเด้อเดี๋ยวกุญแจมันตกหาย
บอกคือว่าเขาเขาให้ได้สามล้านแล้วไม่
พอแล้ว
ยายเลยกินสาม
เดี๋ยว เราใส่เครื่องก่อน
ก็ใส่
ตรงนั้นนะไอ้ตรงบ้านฝรั่งเขาไอ้โซนโค้งน่ะ ก็วางแล้ว
ก็อยู่นั่งเหรอ
ทำงาน เอา เอาก็มานั่งเองอยู่หมด เขาเรียกกี่แล้วนะ
ที่
อันใหญ่อะไรเนี่ย
เขาเรียกว่า บี ซี ยู
เออซียูอะไรเข้ามา
บี ซี ยู
ตัวน้อยตัวใหญ่อย่างนี้นะ
มีตัวน้อยกับตัวใหญ่ ตัวมันใช่น้อยนะครับเอ้ย
เต็มกระทะงะเลย
ไม่ได้เด่นเก็บไป
แต่ทางกับข้าวและทางกับแก้ม
แล้วก็อยู่หน้า
<laughs>
มันมาทางวัวนุ่มอยู่ตู้คนเอ็นมาทางยมปาจุตู้
มามาเนี่ย
ยึกยักยึกยักอะไร
แต่คนผมกินแต่นี่เลย
ว้าลูกโดดนะ
ก็อายุเลยไม่รู้เลย
กินไปในร้อนทั้งตัว
ลูกโดดนะ
ผมเอาไป
เลยโอ้
เออ
ปลูก
กินเป็นยา
สองสามต้นที่แกไม่รู้อ่ะเฮ้ยหน่วยโคตรโง่เลยไม่รู้อ่ะกะเพราไว้ไว้อะไร
เอ๊ะ
กินเวลาไม่ออก
ไม่ตัว มายืมแหก่อนกัน
ตรงนี้มันจะเปิดทานเอาไอ้
ผมยืมแห
กระเพาะหมูก็ใส่หมูมาต้มกินสัก
ผมยืมแห แล้ว
สุดยอดไหม
นัดผมนัดวันพฤหัสเด้อพฤหัสหยุด ทุกวันพฤหัส
อื้อหือเจอไข่
ทำไว้อย่างดีเลย
อือหือ
พรุ่งนี้ จะไม่แช่ไว้ให้ไม่มีอะไรแช่
ผักด้วย โรคอะไร
อืมเอา
อะไรละเอียดอย่างนี้
โอ้ตัดทำไมหัว
ตัดหัวก็ได้ตัดแต่ปากมันออกกับขา
ลอย เอาไงเอา
ตัดละเอียดอย่างนี้เครื่องถึง
เอา
หัวร้อยนกผัดใส่น้ำมันเยอะหน่อย ใส่หน่อไม้ดองหัวอร่อย